สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ลุงป้าเข้าสวน เพื่อที่จะมากวาดใบไม้ออกจากริมรั้วนะคะ เพราะว่าใบไม้แห้งแบบนี้หล่นลงมาเยอะมากอีกแล้วนะคะ เนี่ย อันนี้ยังไม่ได้กวาดเลยนะ เพราะว่าตอนนี้เพิ่งจะกวาดออกจากเฉพาะริมรั้วที่คิดว่าหากมีไฟป่าที่เขาเผาลามมาเนาะ มันก็ยังไม่ปลอดภัยสำหรับที่สวนของเรานะคะ ถึงแม้ว่าเราพยายามกันไฟครั้งหนึ่งแล้วกวาดออกครั้งหนึ่งแล้ว แต่ว่ามันก็มีใบไม้แห้งนะคะ ที่หล่นลงมาแบบนี้เต็มเลย นี่นะคะ เราจำเป็นต้องมากวาดออกจากริมรั้วแบบนี้นะคะ แล้วก็เอามาใส่เอ่อโคนต้นไม้เอาไว้ แต่ว่ามันเพิ่งจะกวาดได้แต่ริมรั้ว เนี่ยหญ้าแห้งมันก็ยังเยอะอยู่นะคะ ถ้าหากมีไฟมามันก็ไม่ปลอดภัยหรอกนะคะ ตอนนี้ เนี่ย แต่เรากำลังไล่รดน้ำใส่ใบไม้ที่กวาดออกมา แล้วก็ใส่ต้นไม้ของเราด้วยนะคะ ที่สวนนี้ก็จะมียางนาเป็นส่วนใหญ่นะคะ เน้นเป็นสวนยางนาแต่ว่ามันก็เหี่ยวนะคะ รดน้ำไม่ทั่วถึงแถมยังมีใบไม้แห้งแบบนี้ น่ากลัวนะ แต่ไม่รู้ว่าจะมีแรงพอที่จะกวาดใบไม้ออกจากแบบบริเวณสวนแบบนี้ไหม ตอนนี้แค่รดน้ำใส่ต้นไม้นะคะ คุณลุงกำลังรดอยู่ตรงนู้น ป้ากำลังรดอยู่ในสวนมะม่วงตรงนู้นนะคะ แต่ว่าป้าก็มาดูมากวาดใบไม้ช่วยกันนะคะ กวาดออกจากเอ่อบริเวณริมรั้ว อืม แต่นี่มันก็มีหญ้าแห้งเยอะอยู่นะ แถวริมรั้ว ถึงแม้ว่าจะกวาดออกแล้วนะคะ เนี่ย ก็ได้กวาดใส่ต้นไม้ของเราบ้างอะไรบ้าง แล้วก็จะได้เอาน้ำรดใส่ นี้นะคะ เพิ่งจะกวาดมาถึงมะม่วงต้นนี้เองนะคะ นี่ป้ากวาดมะม่วงต้นนี้ เห็นว่ามันมันเยอะ แล้วเราก็ต้องกวาดลงไปที่นู่นนะคะ ตรงนู้นไปจนสุดแนวรั้วเลยนะคะ ก่อนอื่นต้องกวาดให้สุดแนวรั้ว กวาดมาเพิ่งจะถึงต้นมะม่วงต้นนี้เลยนะ มันก็มีลูกประปรายบ้างไม่ดกนะคะ มะม่วงของเราปีนี้ไม่ดกมาก เพราะว่ามันมันแล้งนะคะ มันรดน้ำไม่ได้นะ รดน้ำใส่ไม่ทัน อันนี้ก็มีใบไม้ร่วงเยอะเลย เดี๋ยวป้าจะขอให้คุณลุงมาช่วยกวาดใส่โคนต้นมะม่วงสองต้นนี้ด้วยนะคะ กวาดออกจาก เอ่อ บริเวณ สวนเท่าที่จะทำได้นะคะ ก็กวาดใส่โคนต้นแล้วก็เอาน้ำมาฉีดใส่เยอะๆ ให้มันชุ่มๆเอาไว้ เดี๋ยวป้ากำลังจะไล่รดน้ำลงมาที่นี่ แต่ว่ากำลังรดมาจากสวนข้างบนตรงโน้นอยู่นะคะ อันนี้คืองานสวนของป้าลุงอีกวันหนึ่ง เมื่อวานนี้ทำอยู่ข้างบนสวนมะม่วงตรงโน้น แต่ตอนนี้เราเคยเรียกในอดีตว่าเป็นสวนมะนาวบน เห็นท่อมะนาวนะคะ เห็นจะเห็นท่อมะนาวที่ร้างลงเยอะ แต่ยังไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาปลูกแทนมะนาวนะคะ คือสวนมะนาวที่เราเรียกเข้าใจในครอบครัว ว่าเป็นสวนมะนาวบน แต่ตอนนี้ไม่มีมะนาวแล้ว เหลือแต่ท่อ ว่างเปล่านะคะ นอกจากเราจะเอาไม้ชนิดอื่นมาปลูก อืม แต่ว่าสั่งมาจาก ทางอินเทอร์เน็ตก็มันไม่ค่อยสดนะคะ มาถึงเราต้นไม้อะกว่าจะมาถึงเราก็ใบร่วงหมดเลย ป้าก็มี พันไม้ที่อยากได้อยู่นะคะ มาปลูกแทนท่อเหล่านี้นะคะ แทนท่อมะนาวที่ที่ว่างลงก็เสียดายเนาะ น้ำก็มีอะไรก็มี ที่จะรด แต่ว่าเรา ยังไม่มีแต่พันไม้ที่จะมาปลูกทดแทน ป้ากำลังคิดอยู่ว่าจะเอา พันธุ์อะไรที่มันสามารถอยู่ด้วยกันกับยางนาได้ คืออาจจะไม่ต้องต้องการแดดเยอะ เพราะว่ายางนานี้ถ้าเขาโตขึ้นก็ต้องเป็นร่มไม้ นะ พืชที่อยู่ใต้ต้นยางนานี้อยู่ในท่อเก่าของมะนาวเนี่ย จะต้องอยู่ แสงแดดรำไรอยู่ได้นะคะ เพราะว่ามันจะต้องมีร่มของยางนาแน่ๆ เนาะ นี่แหละ กำลังคิดอยู่ว่าเอาพันไม้ไหนที่มันไม่ต้อง ต้องการแดดร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรแบบเนี้ย ก็ กำลังคิดอยู่นะคะ และที่สำคัญก็คือความแห้งแล้งนั้นเดือนมีนาเมษาอยู่ข้างหน้า คิดอยู่ว่าเราจะปลูกตอนนี้ดีไหม ถ้าเราปลูกตอนนี้เราก็มีน้ำรดอยู่นะ แต่ความ เอ่อ แต่สิ่งสำคัญก็คือเราไม่มีเวลาที่จะมารดมันเพียงพอมันจะรอดไหม นี่แหละทำให้ป้ากำลังคิดอยู่นะคะ บางทีป้าอาจจะ ปลายเดือนเมษานะคะ หรือไม่ก็ต้นเดือนพฤษภานู่นแหละ ใกล้ฝนจะมาป้าอาจจะคิดหาพันไม้มาปลูกทดแทนท่อมะนาวเหล่านี้ แต่ตอนนี้ คิดแล้วก็น่าจะรดไม่ทันหรอกป้าว่า เพราะว่าเรารดเฉพาะอยู่หลังบ้านภายในบริเวณบ้าน มันก็หมดแล้วเวลาแต่ละวันนะคะ เพราะว่าบางทีบางวันก็ไม่ได้อยู่ทั้งวัน ไม่ได้รดทั้งวัน เหมือนเมื่อวานนี้ก็ได้รดแค่ครึ่งวันนะคะ ก็คุณลุงก็ต้องไปทำงาน ป้าก็ต้องไปด้วยในบางครั้งนะคะ มันก็เลย นี่แหละ ต้อง ต้องคิดให้ดี ต้องคิดให้รอบคอบว่าเราจะเสียทุนทิ้งไหม จะสูญทุนทิ้งเปล่าไหม ถ้าเอามาใส่กลางแดดในเดือนมีนาเมษานี้นะคะ ก็ ต้องดูกันอีก ป้าต้องตัดสินใจอีกทีนึงว่าจะไหวไหม จะมีเวลามารดน้ำพอไหม กับเอ่อ มันจะจะเยอะนะ ถ้าเอามาปลูกนี่ท่อว่างเยอะนะ แบบนี้ก็ใช่หมดเลยนะคะ เป็นท่อว่างเปล่า ถ้าปลูกป้าก็จะต้องปลูกพืชเศรษฐกิจเหมือนมะนาวนะคะ คือให้สามารถขายได้ ต้องสามารถเก็บขายได้เพราะเยอะนะคะ กินไม่หมดแน่ๆนะคะ เพราะว่าท่อมะนาวทั้งหมดนี่เกือบทั้งหมด เหลือไม่กี่ต้นนะคะ เหลือมะนาวไม่กี่ต้น ก็เอาไว้พอได้เก็บกินเนาะ แต่ตอนนี้ไม่มีมะนาวเลย มันร่วงหมดเพราะว่ารดน้ำไม่ทันมันแห้งแล้งนะคะ อ่า ตอนนี้กำลัง ไล่รดน้ำแล้วก็จะต้องกวาดใบไม้แห้งนี่แหละสำคัญมากๆเลย ออกจากทางนะคะ ออกจาก เอ่อ แนวรั้วแล้วก็ออกจากสวนด้วยสิ ในสวนนี่ก็ต้องกวาดกวาดกวาดเป็นกองด้วยเหมือนกัน เพราะว่า ถ้าปล่อยให้ เอ่อ ไฟมาแล้วลามไปในสวนแบบนี้ไม่ดีแน่ๆนะคะ อันนี้ก็เล่าสู่กันฟังนะคะ ว่าวันนี้ ป้าลุงลงมาทำงานสวนดูสิเนี่ย มะม่วงแต่ละต้นนี้ก็มี ติดดอกหมดเลยนะคะ มีลูกมีอะไรประปรายบ้าง มะปรางต้นนี้ก็กำลังโตนะคะ ก็กำลังโต เดี๋ยวเอาน้ำใส่เยอะๆ ให้เขามีดอกปีนี้ เนาะ อืม แล้วน่าจะได้กวาดใบไม้ออกด้วย เดี๋ยวป้าจะกวาด ใบไม้แถวๆนี้มาใส่มะปรางให้มัน มีความชุ่มชื่นของน้ำ อุ้มน้ำนะคะ แต่ว่ากำลังไล่เอาน้ำใส่ มะม่วงที่รดไม่เสร็จเมื่อวานนี้อยู่ในสวนโน้นนะคะ เดี๋ยวป้าก็จะต้องไปรดตรงโน้นก่อน ฮ่า อันนี้ก็เล่าสู่กันฟังถึงวิถีชีวิตบ้านๆของป้าลุงกับงานสวนนะคะ ต้องดูแลสวนให้รอด ปลอดภัย จากไฟป่า สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝาก เป็นกำลังใจให้กันและกัน แล้วก็เป็นกำลังใจให้ตัวเองด้วยสำหรับป้าลุงนะคะ ในการที่จะดูแลกวาดใบไม้แห้งนี้เยอะมากเลย สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ